หมอถามว่าจะผ่าหรือเปล่า
ค่ะ
บอกไม่เอา ถ้าเราไปผ่าเนี่ย โอ้โห สงสัยต้องหมดเป็นแสนน่ะ แล้วก็ดีหรือเปล่ายังไม่รู้ บางคนผ่าแล้วเดินไม่ได้ก็มี
ใช่ ใช่
ตอนมันปวดหนักๆเข้านะ
อืม
โอ้ยช่วงนั้นนะ นอนแทบจะไม่อยากลุกเลยแทบนึกว่าจะพิการไปแล้ว
อื ม
ผมกินมาแล้วตั้งหลายตัวแต่ไม่เคยหายไม่เคยรู้สึกเลยแต่มารู้สึกไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้ผม
อืม อืม
เดินได้ไปไหนมาไหนก็พอจะไปได้สบายสบายหน่อยใครจะว่ายังไงก็ผมไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมว่าตัวนี้ดีที่สุด
อืม อืม สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอสูงเนินนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ เราจะมาพบกับคุณแม่วันเพ็ญนะคะ ท่านทานดีบูนไปแล้วมีอาการเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์ที่คุณแม่ทานดีบูนไปอะค่ะว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ
ค่ะจ้า จ้า จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
คุณแม่อยากให้คุณแม่แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ชื่อวันเพ็ญ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบเจ็ดแล้วจ้ะ
อ๋อค่ะ ก็คือได้ข่าวว่าคุณแม่อะค่ะ มีอาการที่ว่าเจ็บเข่าเนาะ
ใช
เป็นยัง่ไงบ้างคะ มีอาการยังไงบ้างเอ่ย
แบบ ปวดจนแบบว่าเดินไม่ได้อะ
อืมอืม
แล้วก็ไปหาหมอ หมอก็บอกเข่าเสื่อม
อ๋อแล้วเป็นมานานหลายปีหรือยังคะ
หลายปีสี่ปีแล้วมั้ง
อ๋อแล้วก็หาหมอตลอดเนาะ
ใช่
แล้วกินยาตลอดไหมคะ
กินยาหมอแต่ก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ
อ๋อแล้ว อืมค่ะ
หมอถามว่าจะผ่าหรือเปล่า
ค่ะ
บอกไม่เอา
ไม่กล้าเนาะ
เออ
<laughs> โอเคแล้วก็แล้วแล้วยังไงเอ่ยแล้วตอนนี้คือได้ลองทานดีบูน นะคะอ่า
ใช่เห็นใน ยูทูบ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เลยติดต่อ
ค่ะ
ซื้อมากิน กินประมาณเดือนหนึ่งก็รู้สึกแล้ว
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้น
อ๋อ
เบาขึ้น
อืม
กินประมาณสองสามเดือนก็หายแล้ว
ค่ะ อ๋อตอนนี้คือหายเลยสนิทเล่ยไม่ปวดแล้วอ๋อ
ใช ใช่
ค่ะ
เนี่ย ดีขึ้นจริงๆ
อืมอ๋อถ้า
อืม ดีขึ้นดีขึ้น
ถ้าเป็นเมื่อก่อนใส่ทำอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
เดินไปไหนนี่ โอ้ยต้องเกาะมือกับลูกอะไรไปไหนอย่างเงี้ย
อืมค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ก็ไปไหนโล่งแล้ว
ค่ะ อืมแต่เห็นเห็นคุณแม่เล่าว่าอาทิตย์แรกๆที่ทานนะคะมันก็เบาขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วเดือนนึงก็ดีขึ้นเลย
อ๋อ อืมโอเคแล้วตอนนี้ก็ประมาณผ่านไปประมาณสองเดือนแล้วเนาะ
อืม สองสามเดือนแล้ว
สองสามเดือนก็คือไม่ต้องผ่าแล้ว
ไม่ต้อง
อ๋อตอนนี้แสดงว่าหายแล้วค่ะ
อืม แม้การผ่าไม่ใช่เรื่องเล็กนี่
ใช่ใช่
เรื่องใหญ่เลยแหละ
ทั้งเสียเวลาทั้งเงินท่องก็เยอะด้วยแพงด้วยแล้วก็
ใช แล้ว ก่อนจะเข้าผ่านี่หัวใจโอ้โห
ค่ะดีเลยค่ะโอเค
กลัวมาก
ค่ะ
ใครคิดว่า ยาตัวนี้แพงแต่ฉันคิดว่าไม่แพงเพราะว่าไปกินหลายตัวแล้วแต่ไม่หาย
ค่ะ อืม
พอมากินตัวนี้หาย
ค่ะ
ถ้าเราไปผ่าเนี่ยโอ้โหสงสัยต้องหมดเป็นแสนน่ะ แล้วก็ดีหรือเปล่ายังไม่รู้บางคนผ่าแล้วเดินไม่ได้ก็มี
ใช่ ใช่
ที่ประสบการณ์มาเนี่ยเห็นหลายคนเลยบางทีก็เดินได้บางทีก็เดินไม่ได้ฉันเห็นแล้วก็เลยไม่กล้า ก็เลยหันมากินตัวนี้ ก็เลยทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกว่าเออในโลกนี้ยังสวยงามอยู่ไปเที่ยวไหนก็ยังได้กินดีบูนตัวนี้ยังไงก็คุ้ม ไม่แพงหรอกค่ะ
ถ้าใครมีอาการอย่างคุณแม่วันเพ็ญนะคะ สามารถโทรเข้ามานะคะ พูดคุยปรึกษากับชาได้เลยนะคะ ชารอรับสายทุกท่านอยู่นะคะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าโทรมาพูดคุย เพราะว่าเผื่อว่าชาจะได้แนะนำแล้วก็มีวิธีการทานที่ดีขึ้นนะคะ อาการของท่านจะได้ดีขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า เก้า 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 ศูนย์ ชารอรับสายทุกท่านอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ
อ่า ไปไหนจะได้โอ้ยสดชื่น
<laughs>